อือหือมาทำแบ๊วแบ๊วมาทำแบ๊วแบ๊วนี่ดูตุ๊กตากองอยู่เกลื่อนค่ะเนี่ย ทำไม ทำไมพัดลมมันโกกสบายใช่ไหมเดี๋ยวแม่ขอขอเบ้ามันก่อน อืมอืม ทำไมร้องเป็นหมูอ่ะ เนี่ย ให้ผุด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 เงี้ยเช็ดก่อน เอาลุกมาให้แม่หอมก่อน มาลุกมาให้แม่หอมก่อน เร็วๆลุกเปล่า พาเพลินข้างนอกร้อนนะ พาเพลินจะลงเหรอแล้วทำไมนอนพับขาข้างเดียวโอ๊ยตายแล้วเหมือนแพนด้าเลยเนี่ยมันชอบนอนเก็บขาข้างนึง ฮะข้างนอกร้อนเดี๋ยวค่อยลงเนาะให้ห้าโมงก่อนเนาะเนาะนั่งไปก่อนนะโอเคนะ นะมันร้อนมันร้อนแม่เปิดดูแดดแจ๋เลย นะงั้นนอนเล่นไปก่อนนะเล่นบอลไปก่อน ทุกคนที่แม่โหบอกว่าไม่อยากให้ลงไปอยู่ร้อนๆดูนี่ดูแววตา มันลงไปนอนพับเพียบค่ะแบบแบบทำใจอ่ะแบบทำใจอ่ะเดี๋ยวดูนะอย่าให้ดูแววตาหน้าตาแบบไม่พอใจแม่โห ไม่พอใจหนักมากค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนลูกก็แม่กลัวร้อนเข้าใจป้านะคะนอนรอแป๊บอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งสิบนาทีห้าโมงแล้วนะค่อยลงนะมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวจะว่าแกล้งลูกค่ะเห็นไหมแดดมันเปรี้ยงอยู่เลยค่ะตอนนี้คือ สิบหกสี่สิบเจ็ดเนาะให้น้องนอนอีกนิดนึง ไป พร้อมเอาอะไรไปกินข้าวอ่ะเร็ว let's go ไป let's go ไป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 ลงไปเลยไปเลยเอาลูกบอลเหรอเอาลูกบอลไปเหรอหรือเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรไป มาไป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 พี่เป็ดนะพี่เป็ดนะ อ่ะไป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 รอตรงบันไดนะลูกนะ อ่าไปค่ะไปค่ะไปค่ะได้เวลากินข้าวของนางค่ะทุกคน อ่ะไปค่ะ รีบไปหมุนดีๆหมุนดีๆอ่ะไป มามามาสะดิดสะดิ้งติ้งนิ่งเหลือเกินอ่ะโยนไปตรงนี้เลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกประตูเปิดไป โอ้ย นั่นเอาไปให้เขาอีก โอ้ยอุ้ยเขาไม่เข้ามาหรอกพอเพลินเกเร ไปกินข้าวไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวเออไปไปไปรอตรงนู้นนะ รอเลยไม่ต้องวิ่งดูดูดูเออเออกินข้าวไหม ไปเอาไปชามไปให้แม่ เอาชามไปรอในครัว ไปเลยเออไปรอตรงลุงเล็กเลยโอเค